สวัสดีจ้าทุกๆคนวันนี้นะคะพี่หลีก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปช้อปปิ้งนะคะไปช้อปปิ้งไม่ได้ช้อปปิ้งแบบเครื่องประดับอะไรอย่างนี้เนาะเราก็จะไปซื้อแบบพวกเนื้อสัตว์นะคะวันนี้เราก็จะมีร้านที่แบบขายเนื้อสัตว์ที่ราคาถูกกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือห้างทั่วไปนะคะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ซูริกนะคะก็แนะนำได้เลยนะคะนี่ร้านนี้ค่ะ Carmelo นะคะไม่รู้ว่าเราอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะมันตั้งอยู่ข้างสนามกีฬาสนามฟุตบอลนะคะเลสซิกรุนนะคะในซูริกเนาะ เราเคยเห็นนะคะมีคนไทยเยอะมากเขามาซื้อเนื้อสัตว์ที่นี่แหละค่ะเพราะว่าราคามันก็จะได้ถูกกว่าตามที่เราไปซื้อตามห้างนะคะที่นี่นะคะจะมีครบทุกอย่างเลยนะแต่ว่าก่อนที่เราเข้าไปนะคะเราก็ กดบัตรคิวก่อนนะคะถ้าเกิดวันไหนคนเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะมีเวลาเลือกดูว่าเอ้ยเราอยากได้อะไรยังไงเนื้อสัตว์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าวันไหนนะคะคนไม่เยอะพอเข้าไปปุ๊บ กดบัตรคิวใช่ไหมเราก็จะได้แบบ คิวเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้มีเวลาคิดเยอะนะคะว่าเราอยากได้อะไรบ้างมันจะไม่มีเวลาเดินดูอะเราก็บอกคนขาย คนที่เขาจับใส่ถุงให้นะคะว่าเธอเอาอะไรบ้างนะคะสิ่งที่พี่หลีได้มาวันนี้นะคะก็คือหนังหมูนะคะ2กิโลนะคะแล้วก็จะมี3ชั้นนะคะเพราะว่าเราจะไปกินหมูกระทะที่บ้านเพื่อนจ้าหมู3ชั้นที่นี่นะคะถ้าซื้อแบบว่า แบบที่ไม่ให้เขาหั่นให้นะจะตกอยู่ที่กิโลละ14 ฟรัง50นะคะแต่ว่าถ้าจะให้เขาสไลด์ให้ด้วยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ17 ฟรัง50นะคะทุกคนเมื่อก่อนเราไปซื้อถูกกว่านี้นะประมาณ12กว่าแล้วถ้าหั่นให้ก็15แต่ว่าคือมาปีนี้คือแบบราคาพุ่งขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนนะคะที่นี่นะคะเขาก็จะมีแบบพวกอาหารที่แบบสำเร็จรูปเช่นพวกไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยมีขายหมดเลยนะคะทุกคนมี เครื่องในนะคะเครื่องในหมูเครื่องในวัวนะคะมีหมดนะคะทุกคนบางครั้งหัวหมูเรายังเห็นมีขายเลยอะที่นี่นะคะเขาจะเปิดไม่แน่ใจว่าเปิดกี่โมงแต่ว่าเวลาปิดอะจะอยู่ที่ประมาณ บ่าย 2 โมงนะคะให้ไปก่อนนั้นนะถ้าไปหลังนั้นก็คือปิดแล้วเด้อนะคะการเดินทางก็ไม่ได้ยากนะคะอยู่ข้างสนามกีฬาเลสซี่กุลนะคะตรงนี้นะมันจะเป็นโรงฆ่าสัตว์เก่านะคะแต่ปัจจุบันนี้ก็คือเขาไม่ได้ใช้ฆ่าสัตว์แล้วเด้อเขาก็เปลี่ยนมาเป็นแบบพวกที่เก็บเนื้อสัตว์นี่แหละแล้วก็เปิดเป็นเนี่ยค่ะตลาด butcher เป็นเนื้อสดเหมือนเขียงหมูบ้านเราเลยอะค่ะทุกคนนี่เราก็เลือกเดินหาซื้อเอาได้เลยนะคะพวกเนื้อกระต่ายก็ยังมีขายนะคะทุกคนแล้วก็แบบถ้าใครอยากได้แบบ dry age นะคะแบบเป็นสเต็กทีโบนอะไรอย่างเงี้ยที่นี่มีขายนะจ๊ะแล้วก็พวกอาหารแช่แข็งต่างๆพวกอาหารทะเลแช่แข็งนะคะ พวกเครื่องปรุงซอสต่างๆก็มีขายแต่วันนี้เราตั้งใจจะดูเป็นเนื้อเลือดหมูปะที่ว่าเขาเอาไปทำน้ำตกอะแต่ว่าไป ล่าสุดวันนี้ไม่มีสงสัยของจะหมดหรือว่าเราหาไม่เจอก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ลองดูได้นะคะเผื่อใครแบบว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ออกนอกเมืองซูริกแล้วได้เกิดเข้ามานะคะ ก็อยากซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะคะ หนังหมูเอาไปไว้ไปทำแบบแคบหมูอะไรอย่างนี้นะคะ มีหมดนะจ๊ะเอาไปแช่แข็งไว้กินได้ค่ะทุกคน นี่แนะนำนะคะ ลองมาดูกันเด้อ
ราคานะคะ ของหมูสามชั้นนะคะ 14.50 นะคะ ต่อกิโลเราซื้อมา เกือบ 3 โลนะคะ แล้วก็มีเนื้อสับนะคะ แล้วก็มีหนังหมูนะคะ กิโลละ2ฟรังนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดพี่หลิมีเวลานะคะ แล้วก็จะชอบไปซื้อร้านนี้นะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะกินหมูกระทะแบบซื้อแบบจำนวนเยอะๆนะคะ เราก็จะไปซื้อที่ร้านนี้ค่ะทุกคนนะคะ ถ้าใครอยู่ในซูริกนะคะ หรือใครที่อยู่นอกซูริกนะคะเวลาผ่านเข้ามาในเมืองนะคะ อยากได้เนื้อสัตว์ติดกลับไปไว้ที่บ้านนะคะ แบบเยอะๆ ราคาไม่ได้แบบแรงมากนะคะ ถูกกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะมากนะคะ ก็แนะนำร้านนี้นะคะ Carmelo จ้าอยู่ข้างๆสนามกีฬาเลสซี่กุนซูริกจ้าทุกคน